ตำรวจภูธรที่ทำงานในด้านจราจรยังชะล่าใจอยู่คิดว่า เรื่องราวแบบนี้จะไม่มาถึงตัวก็ขออนุญาตส่งสัญญาณนะครับว่าเลิกเถอะนะครับความเสียหายในแต่ละเดือนเนี่ยผมว่าระดับพันล้านอยู่แล้วเรื่องที่ร้องปปชเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยมูลค่ารวมกันคือ สองแสนล้านนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับที่พรรคก้าวไกลนะครับได้รับเกียรติอันเป็นอย่างสูงนะครับจากสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นสหพันธ์ที่เกิดจากการรวมตัวกันนะครับของผู้ประกอบการนะครับและสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะฮะถึงสิบสมาคมนะครับ
ผมนายอภิชาติไพรุ่งเรืองครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ท่านทราบไหมครับว่า รถบรรทุกทั้งหมดซึ่งจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกมีหนึ่งล้านห้าแสนคันแต่ สมาชิกที่ซึ่งอยู่ในสหพันธ์การขนส่งทางบกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่แสนกว่าคันแล้วเรามีลงมติ เอ็ม โอ ยู กันว่าเราจะอยู่ภายใต้ของกฎหมายแต่เราก็สู้ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมีการกดดันเราไม่ได้
ถามว่าเคลียร์กับใครได้บ้างนะครับตอนนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนเนี่ยน่าจะพุ่งเป้าไปที่ตัวละคร ตำรวจทางหลวงนะแต่เพียงเป็นหลักเนาะแต่จริงแล้วเนี่ยที่บอกว่าเคลียร์บางครั้งก็มีเรื่องของตำรวจภูธรโดยเฉพาะตำรวจที่ในพื้นที่ที่ดูแลทางด้านจราจรบางท่านนั้นเวลาที่ผมคุยคำว่าตำรวจเนี่ยเราผมขอผมขอโน้ตไว้เลยนะครับว่าเป็นตำรวจบางท่านเท่านั้นนะครับเพราะว่าตำรวจท่านที่ทำงานสุจริตก็มีเดี๋ยวจะท้อแท้หมดกำลังใจกันนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าตัวละครที่เราต้องพูดถึงด้วยนะครับ นอกจากตำรวจทางหลวงบางท่านก็ยังมีเรื่องของตำรวจภูธรนะครับโดยเฉพาะตำรวจที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจราจรในพื้นที่อันนี้ก็ส่งสัญญาณนะครับตอนนี้ตำรวจทางหลวงบางท่านที่เป็นปัญหานะครับก็ได้ยุติไปชั่วคราวแล้วแต่ยังไม่รู้จะยุติถาวรหรือไม่แต่ตำรวจทางหลวงเพื่อนของผมที่ทำงานอย่างสุจริตตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมามาก แต่ในขณะที่ตำรวจภูธรที่ทำงานในด้านจราจรณวันนี้จากข้อมูลก็ยังพบว่า ยังชะล่าใจอยู่คิดว่า เรื่องราวแบบนี้จะไม่มาถึงตัวก็ขออนุญาตส่งสัญญาณนะครับว่าเลิกเถอะนะครับ ไม่ต้องให้ใครไปเคลียร์กับท่านนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สำนักงาน ควบคุมน้ำหนักยานพาหนะข้าราชการในส่วนนั้นบางท่าน ที่มีหน้าที่เรื่องของด่านตาช่งตาช่างต่างๆเนี่ยนะครับก็มีส่วนเกี่ยวพันด้วยนะครับแต่เราคงจะไปเหมาทั้งสำนักงานไม่ได้อีกเช่นเดียวกันคือตัวละครก็มีอยู่หลายตัวนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมันเป็นทั้งระบบครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันคงไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับลำพังแค่ตำรวจทางหลวงบางท่านก็คงจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ถูกไหมครับซึ่ง เราก็คงต้องแก้ไขปัญหาทั้งระบบนะครับสำหรับมูลค่าความเสียหายนะครับก็เอาง่ายๆนะครับเมื่อกี้บอก สองแสน คันใช่ไหมครับคิดว่าคันหนึ่ง ห้าพัน บาทนะครับใช่ไหมหรืออาจจะมีกว่านั้นเอาว่าความเสียหายในแต่ละเดือนเนี่ยผมว่าระดับพันล้านอยู่แล้ว ดังนั้นปีหนึ่งเนี่ยนะก็ไม่ต้องพูดถึงกันก็คงจะอยู่ในระดับหมื่นล้าน นะครับก็นี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยเราทั้งหมดนะครับผมเทียบว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วกันนะครับเรื่องที่ร้องปปชเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยมูลค่ารวมกันคือ สองแสนล้านนะครับ ถ้าเจ้าส่วยทางหลวงเนี่ยนะฮะกินมูลค่าไปประมาณ สองหมื่น ล้านเนี่ยก็คือเนี่ยเรื่องเดียวเนี่ย ร้อยละสิบหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทุจริตในประเทศไทยแล้วนะครับถ้าเราแก้ไขหรือคลี่คลายเรื่องนี้ได้เรื่องเดียวนะครับเราจะลดปัญหาส่วยได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว